มานี่ อะไรคะทำอะไรคะนั่นหนู ทำอะไรคะลูก
หน้าเขาเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอในเพลงอ่ะ เขาทำอย่างนี้เหรอเขาเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
อะไรเนี่ย อันนี้เหรอยาสีฟันคอลเกตนี่เหรอ
ใช่คนไอ้พี่ของพ่อไม่ให้
เหรอ
โอ้ย
มีโอ้ยด้วยเหรอ <laughs> หนูหนูหนูไปรับพี่เขาไหมลูก ไปไหมคะ
ฟ้อนรำก่อนฟ้อนรำก่อน
ไปไปรับ ไปรับพี่มินเลิกจากโรงเรียนไปไหม
น้องไม่ลง
น้องน้องไม่อะไรนะ
น้องไม่ลง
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 ไปไปรับพี่มินเร็วๆไป
ไปรับพี่มินนะ เดี๋ยวป้าไปเอารถก่อนนะ โอเคไหม
โอเค
โอเคไหม โอเค ไปกันเลย
ถอดไม่ต้องถอด
ไปกันเลยลูกดุยจะไปไหนคะ
ก็ถึง จะไปไหนคะลูก
ละ
พี่มิน
เลิกอะไร
หนึ่ง
เลิกจากโรงเรียนใช่ไหม
พี่มิน
โรงเรียนอะไร โรงเรียนพี่มีนนะคะ
พี่มินอยู่
พี่มินอยู่
อนุบาลอะไรนะ
อายุบ้านสองปั๊บสาม
สองทับสามแล้วโรงเรียนอนุบาลอุดมอะไร อนุบาลอุดมพันธ์ลูก
แล้วแล้วแล้วขณะเราไปไปไปรับพี่มิน เราเรามีใครไปรับพี่มินกันบ้าง บอกสิมีอันนี้ใครนี่
อันนี้
อันนี้ใครคะ
อันนี้ลูกดู
อันนี้ดุกดุยน้องมันนี่ใช่ไหมคะอันนี้ใครคะอันนี้ใครคะ
อันนี้
นี่ใครคะ
อันนี้หมา
หมามีแล้วก็อีกคนหนึ่งใครไปรับพี่มิน ใครคะ เนี่ย
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าเหรอ หนูอยากไปรับพี่มินมากไหม
จ้ะ
คิดถึงพี่มินหรือยัง คิดถึงพี่มินยังคะ
ที่ถึงจ้ะ
คิดถึงจ้ะทำไมพูดเบาจังเลย
วันนี้เอารถอะไรมารับคะลูก รถอะไรเนี่ย
รถ รถ
รถอะไร
รถ
รถเหรอ มันต้องมีด้วยเหรอลูกรถยนต์
รถโดน
รถยนต์พี่มั่ง มั่งอะไรนะ
งาน
มั่งคั่งพี่มั่งคั่งมารับน้องมันนี่เอ้ยน้องน้องพี่มิลเลียน
น้องพี่วินเดียน
น้องพี่มิลเลียน
โอ้โอ้น้องพี่ไม่เรียน
มามีพูดผิดก็ผิดตามมามีเลยเหรอ เรามาร้องเพลงรอขณะที่ป๊าป๊าขับรถพาเราไปรับพี่มิลเลียนดีกว่าได้ไหม
ได้จ้ะ
ได้จ้ะเราร้องเพลงอะไรดีวันนี้ เพลงอะไรดี
เพลง
เพลงที่หนูร้องกับยายนกเอยอะไรนะ
นกเอ้ยนกน้อยๆอ่ะเหรอ
จะได้ไหม
ร้องได้ไหม
ร้องได้
มามีไม่เห็นร้องได้เลยเพลงเนี้ย
นกเอ๋ยนกหนูน้อยเดินคอยเดินแต่ลม นกเอ๋ยเดินแต่ผลเดินเดินลมเดินแต่
โอ้ร้องจบด้วย
<laughs> ตบมือด้วย
อ่ะแล้วร้องเพลง
น้องเพลง
เอ่ออะไรนะป๊าป๊าเขาเรียก
เอ๋ย
ต้วมต้วมเตี้ยมเตี้ยมใช่ไหมต้วมต้วมเตี้ยมเตี้ยมร้องเป็นไหมคะ เป็นไหม
โอ้ไม่เป็นล็อกป้าว่านะ
อ่ะลองลองร้องตามมามีนะพี่มินร้องเพลงนี้เป็นนะ ต้วมต้
เตีย
วมเตี้ยมเตี้ยมออกมา
เตี้ย เตี้ย จาก
จากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกไข่ กันเนาะกระดึบกระดึบ
ไป
ไป กระดึบกระดึบไป
ไป
กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน
อ่อน
กัดกัด
กิน
กินกินอิ่มแล้วก็นอน
และ นอน แล้วนอนนอน
แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว
ลืมตัว
แขวนตัวน้อยกับกิ่ง
จริง นอน
นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเดือนผ่าน
ป่า
นอนเจ้าหลับสบา
ไป
ย เจ้ากลายเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะ
เนาะ
ดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงไป
ลงไป
กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่
ไหล
บินไปบินไปบินมา
ขึ้นขึ้นไป มา
บินชมดอกไม้นานา
นา
ผีเสื้อจ๋าเธอสวยจังเลย
เสือขา ด้วยใจเห็นหัดติดเบล
อ้าวมันปลอดภัยนะ อะไรอีกร้องเพลงอะไรได้อีก
ร้องเพลง
ร้องเพลงอะไรได้อีกคะ
ร้องเพลง
อยากร้องเพลงอะไรอีกนะ
ดังดังเพลง ผีเสื้อ
พี่เชื่ออีกแล้ว ทำไมร้องบ่อยจังอะ
ผีเสื้ออะไรนะบัตอะไรนะผีเสื้อ
บัตอะไร
บัต บัต
บัตเตอร์อะไรนะ
บัตเตอร์
Fly
ไป
Butterfly
แล้วก็ไป
แปลว่า
ไป แต่ว่า
ผีเสื้อ
ผีเสื้อ
แล้วนกล่ะนกอะไร
นกเบิร์ด
นก bird แมว
แมวแฮะ
แมว cat หมา
หมานก
เต่า
เต่า โตโต
งู
อืม
Snake
ตอนนี้
ลา
เอ่อ ปลา
บา วาเบ้
ไข่ปลาล่ะ <laughs> คาเวียร์
<laughs> ไข่ล่ะ
หืดอกไม้เหรอ
ดอกไม้ภาษาอังกฤษว่าอะไร
น้องดอกดอกไม้บ้าเลย
flower
Flower แล้ว เหลืออะไรอีกอ่ะ
แล้ว
กุ้ง
ตุ้ง
ชิม
จิ้ม
ปลาหมึก
ปลาหมึก
อะไรคะ
สัตว์อะไร
สาอะไร
ตะ
สควิด
ตะฮิ
ปู
ปู
ตุ้ง
ปูไม่ใช่กุ้งปู
ปู
ครับ
แฮป
กระต่าย
กระต่าย
แรบ
แรป
แรบอะไร
แรป
แรบบิด
แรปบิด
บอบออะไรเอาช้างอะไร
ช้าง ช้าง
ดัง
อีอะไร
อีเลฟเฟน
elephant
เสือ
เสือ ตาเดือ
สิงโต
จิงโจ้
ไล
ไลออน
lion กระต่ายอะไร
ตาต่าย
แรบอะไร
แรป
rabbit
แรบบิด
ร้องเพลง เอ บี ซี Song ไหม
ตา
จะขึ้นรถไปรับพี่มีน
อ่า อ่าเรามาเริ่มต้นร้องเพลง เอ บี ซี Song กันดีกว่านะคะ อ่ะอย่าเอามือบังสิคะแล้วจะมองเห็นได้ไง อ่ะหนึ่งสองสาม
ตั้ม
อ่ะร้องค่ะ
A B C D E F G A I J K N O P Q R S T U V W X Y N D No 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 my everything may come on to sing with me.
เก่งไหมคะ
จริง
เก่งตบมือให้หน่อยค่ะ เย้
ลูกดุย ลูกดุยวันนี้จะเข้าเซเว่นไหมลูก ฮะ
เข้าตา
เข้าไปซื้ออะไรบอกป้าสิ
เข้าไปดื้อฮะ หัน แบบดื้อ
ซื้ออะไร
ถือ
ซื้ออะไรบอกป้าสิ
ถือ ถือ
อยากได้อะไรวันเนี้ย
นม
นมนมเหรอ
ไม่มีดับได้นม
อุ้ย พี่มินมาแล้วพี่มินมาแล้ว เงียบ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 ลบลบ ลบ ลบ
สวัสดีค่ะว้า
<laughs> สวัสดีค่ะ
เอา
พี่มินมาแล้วพี่มินมาแล้วค่ะ
อันนี้ของใครอ่ะ
เมื่อไหร่ใส่ได้อะพี่มิน จะเข้าเซเว่นต้องใส่หน้ากากไปคะลูก
หนูใส่ไม่ได้อ่ะ
ใส่ไม่ได้แล้วของหนูไปไหนคะลูก
อยู่กับน้อง
เอาก็อยู่ในกระเป๋าอันใหม่หนูก็มีนี่
อ๋ออยู่กับน้อง ในกระเป๋าหนูก็มีนี่ค่ะลูกแล้วหนูจะสะพายกระเป๋าลงไปเข้าเซเว่นเหรอคะ
ไม่
<laughs> ใส่แล้ว อึบ ถูกด้านหรือเปล่าไม่รู้
เอาไปเอาลูกลงทางนั้น
ไปไปลงไปกัน ไปเซเว่นกันอ๋อร้องเพลงเลยเชียว ลูกดุยเขาจะให้เข้าเซเว่นไหมนี่ลูกมานี่ ให้เข้าไหม ให้เข้าดูพี่มิน พี่มินเขาจะให้เข้าไหมลูกใส่หน้ากากผู้ใหญ่อ่ะ ไปไปลงมาลงมาลงมา
กระถาก็ใส่กระถาก็ใส่หน้ากากใหญ่พี่มินมาจับให้หนูหน่อย
พี่มีจับมือน้องหน่อยลูก
เออพี่มินจับหนูหน่อย มาเร็วมาเร็ว
ว่าหัวใจ
ไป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 เข้าไปเลย
พี่พี่พี่ ทีละคนค่ะ
ติดก่อน
นิ่งๆสิลูกนิ่งๆ
ติดก่อนติดก่อน
กดเจลค่ะ
<laughs>
มาเดี๋ยวมามีกดให้น้องอ่ะน้องน้อง เอาขึ้นสูง
เอาอะไรคะ เอาเลือกเลย เลือกเลย ดูน้องได้แล้วนะน้องเก่งมากเลยเห็นไหมน้องเลือกได้แล้วเอานี้เหรอคะมันนี่ เอานี้เหรอโอ้มีเต้นด้วยเว้ย <laughs> มิลเลียนเอาอะไรคะน้องได้แล้ว
เห็นนี่หรอใช่
ไม่ใช่เอานี้เหรอ เอามาสิลูกเอามาสิ
นี่
ไปเลยสุดท้ายเหมือนกันเด้ จะได้ไม่ต้องแย่งกันโอเคไหม ดูเหมือนมีเอาอะไรอะ
กินข้าวหัว
มานี่มานี่ก่อนลูก ไปเดี๋ยวเราไปจ่ายเงินกันเนาะ
ก็สิบบาท
เราคิดตังค์กันก่อนปะ
ก็สิบบาท
เอาไปติดเข้าแถวก่อนเข้าแถวก่อน
โอ้ สัตว์สัตว์
มานี่เดี๋ยวรอก่อนเข้าแถวก่อน
เต็มเลยอ่ะ
อะไรลูก อะไรอะลูก
สัตว์ สัตว์ค่ะโอ้อันนี้อะไรอ่ะ
ของเล่นอะไรไม่รู้ แม่มดตะเกียงวิเศษแม่มดอะไรสักอย่าง
ลิงเป็นเป็นรูปลิง
เหรอ
เฮ้ยสลาม
สลามสลามแม่มดมั้ง ใช่ไหม
แม่อยากได้จังอะ
อยากได้จังวันพิเศษหรือยัง
ยัง
ยังค่ะ <laughs> ไม่ได้ค่ะ
แอล แอลบอกว่าอันเนี้ยแอลได้ซื้อ
อะไรลูก
อันเนี้ยแอลได้
แป้งสีฟัน
ค่ะ
แป้งสีฟันอ่ะ ไปไปเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอา วันพิเศษค่อยเอาเนาะ
โอ้ย ป๊าป๊า
จ๋า
ตอนที่มันน่าอ่ะตอนที่ยายนะทำอันนี้ มัน มันละลายหมดแล้ว มีนากับหนูก็เลยมาซื้ออันนี้แบบนี้
เลย
มันก็เลยไปอยู่ที่บ้านว้าย
ขวดนมมาเหรอ มาเร็ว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 คิดตังค์เร็วเร็ว มานี่มาเร็ว
ไปนั่งตากแดด
มาเลยมาเลย
เดี๋ยวไปซื้อส้มตำแม่ดาวต่อนะ
มาซื้อส้มตำไม่ดาวต่อเหรอ
ป้ามันไม่สั่งไว้แล้ว
มาค่ะมาค่ะ มีไปสั่งเมื่อไหร่เนี่ย
โทรสั่ง
โทรสั่ง ระวังด้วยพี่มีน พี่มีนขึ้นทางแบบป๋า มาเลยค่ะ ขึ้นไปเลยค่ะพี่มีนขึ้นไปเลย